เพิ่นก็มาบอกนำมาบอกหลายงวดดิช่วงนั้นน่ะช่วงเป็นนุ่มน่ะ
ค่ะ
ได้เท่าละสองพันสามพัน
ค่ะ
ผมผมมารับเพิ่นไปบิณฑบาตเห็นหอดปูเห็นหอดปูให้
ไม่ฝันบ่ครับ
อยู่ในฝันอยู่ในฝันเพิ่นมาบอกเลยเนาะผมนอนอยู่นั่นเนาะนอนอยู่หม้องใต้รถจอดน่ะ
มาบอกเป็นตัวเลย
เขาบอกเป็นตัวเลยเนาะ
คำเตือน คลิปวิดีโอนี้เป็นเพียงแนวทางในการเลือกซื้อฉลากกินแบ่งรัฐบาล ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิดโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม
สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ สวัสดี เอฟ ซี ทางช่อง YouTube ท่านผู้ชมมื้อนี้เนาะค่ะแอดกัดเดินทางมาตามตัวเลขแนวทางหลวงพี่นิรุตนะคะ วันที่ผ่านมาเนาะค่ะเจ็ดสองของตรงๆแบบบ่ได้กลับนะคะท่านผู้ชม หลวงพี่เพันบาฝันดีแล้วว่าสั่นค่ะฝันต้องงวดฝันดีแล้วเนาะเนาะค่ะท่านผู้ชมเดี๋ยวแอดพาท่านผู้ชมไปรับชมรับฟังน้ำกันนะคะว่าหลวงพี่เพิ่นฝันว่าจังไดนะคะนี่เนาะค่ะเดี๋ยวแอดให้เบิ้งนะคะสถิติงวดที่ผ่านมานะคะของหลวงพี่นิรุตนะคะ สำหรับแนวทางหลวงพี่เนาะค่ะเป็นฝันนะคะนิมิตฝันเนาะค่ะหลวงพี่เพิ่นจะบอกความฝันสู่ฟังแล้วกับ แปลเป็นตัวเลขนะคะ ตัวเลขที่หลวงพี่เพิ่น มักนำเนาะค่ะตัวเลขก็หลายตัวด้วยค่ะ ตัวเลขของพี่นิรุตนะคะ เจ็ดสองตรงๆเลยนะคะไม่เลขหาคู่เนาะค่ะ วันที่สิบหกมิถุนายนสองพันห้าร้อยหกสิบหกที่จะถึงนี้นะคะเอามาไปฟังน้ำกันค่ะว่าหลวงพี่เพิ่นนิมิตฝันว่าจังใดและหลวงพี่จะมีตัวเลขตัวใดเป็นแนวทางให้นะคะกราบนมัสการค่ะอุ้ยเข้าตรงๆแต่ไม่ได้กลับเลยค่ะหลวงพี่
ครับสาธุ
เขาข้าเขาเนี่ย
โม่ฟอดรักเนาะหลวงพี่เราเริ่มว่าท่าน
ผมบ่รู้ซ้ำ บ่รู้ซ้ำมันลืมเนี่ย
เจ็ดสองนั่นนะโอ้ยคือ
โม่ฟอดรักกันเจ็ดสองศูนย์หนึ่งสองศูนย์ตัดออกมา
บ่รู้ซ้ำ นี่ดิ เนี่ยดูนี่เบิด
แล้วเมื่อนั้นค่ะเขาเพื่อนบ้านทั้งหนึ่งศูนย์สองศูนย์
นั่นแหละครับผมเบิ่งอยู่ป้ามาเข้าข้างตัวแน่แท้บัดนี้
แต่เพื่อนบ้านของหลวงพี่นี่ก็เขาทุกมือบ้านทุกมือทุกกันนั่นบ่ค่ะ
เห็นไหมขอโทษ
โอ้
ขอโทษ
โอ้เขาตลอดเนาะค่ะ
ครับแต่ผมลงเฟซอยู่ผมลงไปนั่นเขาเจ้าบ่อยู่ ไปติดตามอยู่
วันนี้เห็นหลวงพี่ได้ยินหลวงพี่ว่าไปแล้วฝันดีคักมาค่ะฝันต้องหวดเลยป่ะจ้า
ฝันต้องงวดเลยมันขึ้นฝันฝันดีอยู่
ก็หมดแล้วบัตรทักว่าพี่น้อง
ค่ะ
เขียนไว้อยู่มันเกี่ยวกับวัดในบ้านนั่นแหละ
ค่ะ ฝันฝันเกี่ยวกับวัดได้บ้านที่ค่ะหลวงพี่ ว่าจังไหนจ้าหลวงพี่
นั่น เห็นเขาเจ้าเห็นไม่ออกเห็นไม่ออกพากันติดธงเต็มอยู่วัดอยู่ฮอดหน้าวัดบ้านนครมาฮอดอยู่เนาะมานี่ในความฝันผมก็เลยถามพวกไม่ออกอยู่นั่นเนาะไม่ออกเป็นบุญยังไงเนาะว่าท่านคือติดธงงามแท้นั่นเนาะ พระท่านบ่รู้ว่าเป็นบุญประจำปีอยู่อยู่วัดเพิ่นนี่ล่ะว่าท่าน เป็นบุญประจำปีของกันเพิ่นอยู่นี่ล่ะว่าท่าน
ค่ะ
บัดนี้ผมอันเพิ่นเพิ่นเบิ่งอันเพิ่นเบิ่งอันในหน้าถามนี่เพิ่นนี่คงมันสิว่าใส่สุดใส่สุดแบบธรรมชาตินี่แหม
ค่ะ
ผู้หนาสิล่ะเพิ่นบ่ถูหน้าเขาย่านแม่นไม่ออกอยู่นั่นวัดอยู่ บ่ฮู้จักว่าพระอาจารย์งานประจำปีเพิ่นนี่ล่ะมันมันฮอดคืออันมันฮอดอันมันครบปีฮอดปีเพิ่นเพิ่นเฮ็ดบุญมาท่าน บัดนี้ผมก็เลยไปถามบ้านเลขที่ มันธรรมชาตินั่นมันมากู
มาเลยที่วัด
มันในบ้านเลขที่วัดเป๊ะๆเลยที่ผมฝันแม่นเลยบ้านเลขที่เพิ่นหนึ่งเก้าหนึ่งทับเจ็ด
หนึ่งเก้าหนึ่งทับเจ็ด
ครับนี่ล่ะ ผมป้าผมจนจนเลิกผมจนจนเพิ่งท่วมกับหมาหอนพอดี
อืม
ทั้งมันหอนทั้งมันมีไฟเนาะ
ค่ะ
แต่ว่าทั้งความฝันนี่ผมไม่ออกนี่โอ้ยหลายหลายคนเด็กน้อย
ค่ะ
ในฝันวันนั้น
เด็ก ในฝันเด็กน้อยก็หลายหลายคนหลายครับแต่บ่กล้าเงยหน้าถามอันบอกบอกคำถามผมหรอก
คนหลาย อืม
สิ่งนั้นที่ก้มหน้าสิบ่ฮู้พระอาจารย์บ่รู้บอกว่าเป็นงานบุญประจำของเพิ่นนู่นนี่นั่นเอ้า
อืม
ผมก็บ่รู้เด้แมวแมวนั่น ผมก็มาอยู่นี่แหละตอนโดนแล้วบัดนี้ผมก็มาย้ายมาอยู่นำมันนักผู้อยู่วัดบ้านบ้านเพื่อนผมตะกี้ผมก็อยู่วัดบ้านนี่ล่ะ
ค่ะ
ในความฝันน่ะ ก็แม่นนั่นล่ะแต่ที่ผมอยู่วัดบ้านผมก็เห็นอยู่แต่แต่เขาเจ้า
อ๋ออ๋อตะกี้หลวงพี่กับยุบวัดในบ้านอีนี้
อยู่วัดบ้านเนี่ย อยู่นั่นหาหกปีเลย
ยังคอยย้ายมาจำวัดอยู่นี่
ผมผมเล่นลาสิกขาออกมาซอยอันน้องพ่อแม่เจ็ดเวียกงานนะ
ค่ะ
บัดนี้ผมก็เลยมาอยู่น้ำมันน้ำมันกู ผมมาอยู่นี่เพิ่นก็มาบอกน้ำมาบอกหลายงวดดิช่วงนั้นน่ะช่วงเป็นนุ่มน่ะ
ค่ะ
ได้เท่าละสองพันสามพัน
ค่ะ
ผมผมมารับเพิ่นไปบิณฑบาต
อ๋อตะกี้มาเป็นอันนั้น
ตะกี้ผมมาเป็นข้าราชการผมมาขับรถขับรถอีกันเสียนเขียวๆเนี่ย
ตะกี้วัด ค่ะ ค่ะ
เคยเห็นว่าเนาะ
มาเที่ยวครับพระอยู่วัดนี่
ผมมานอนอยู่นี่ความครับมานอนอยู่นี่ความแล้วมันเข้าไปงานครับ
ไปบิณฑบาตไปเกียรติพระท่านในบวช
เพราะท่านบวชเป็นนุ่มอันนี้เห็นหอดปูเห็นหอดปูให้
ไม่ฝันบ่ครับ
อยู่ในฝันอยู่ในฝันผมบอกเลยเนาะผมนอนอยู่เนาะนอนอยู่ใต้รถตัวน่ะ
มาบอกเป็นตัวเลย
เขาบอกเป็นตัวเลยเดี๋ยว
งวดนี่
ว่าผม
อ๋อแต่
โอ้แต่พอแต่พูดแต่ก่อนพูด
จะผมพูดบอกถึงผมนี่
คือเพิ่นมาบอกตลอด
ผมผมผมบอกผมตลอดปูอยู่นี่แหละโอเคแต่เมื่อคืนนี่แม่น
มันคือที่บอกครับคือ
ครับผม แต่แต่กี่ผมก็อยู่บ้านเนาะแต่ผมแต่ผมก็เห็นตลอดแล้วอยู่นะแต่เขาเจ้าบ่กล้าเห็นนั่นหรอก
อืมเดี๋ยวนั่นจ้ะอันว่าจังใดก่อนจ้ะอันเห็นเห็นเห็นว่าจังใดก่อนหลวงพี่
ผม
ไม่ฝัน
ที่จ้ะบอกความเบานิมิตฝันบอกความฝันสุฟังอีกนะจ้ะ
ไม่ฝันอ่ะ หมอจะอ่านความ
จ้ะ
ฝันว่าพวกไม่ออกเพิ่นติดธงเต็มบ้านเต็มวัดเต็มฮอดหน้าบ้านทางเขาอันอันพระอาจารย์นี่แหละหน้าวัดอันนี้ผมก็เลยถามมันยมแม่บอกว่าเนาะ
ค่ะ
น้องแม่เป็นงานอย่างก็ได้ติดธงคิ้วงามแท้นั่นบัดนี้แม่ออกก็เลยเลยบอกว่าเอาพระอาจารย์มาดูบ่งานประจำปีเพิ่นอยู่นี่ละ แม่ออกก็เลยพากันติดธงรอบรอบพระท่าน แต่เพิ่นบ่สูหน้าดอกเพิ่นก้มหน้าที่
เพิ่นบ่บ่สู่หน้าอาจารย์ว่าทำไม
เพิ่นบ่สูหน้าผมนะในความฝันเพิ่นก้มหน้าบอกเอาพระอาจารย์บ่รู้บ่เป็นงานประจำปีเพิ่นอยู่นี่ตัวท่าน ก็เด็กน้อยหลายเด็กน้อยก็นั่งคนแต่แซวเนาะ
ค่ะ อันนี้หลวงพี่เกิดเลยว่านิมิตดีแม่นไหมคะ
บ้านนี้ ครับ ผมฝันที่นี่มีดีอยู่ดิแต่แต่บ้านเลขที่วัดเนี่ยหนึ่งเก้าหนึ่งทับเจ็ด
ค่ะ หนึ่งเก้าหนึ่งทับเจ็ด
ครับ
หนึ่งเก้าหนึ่งทับเจ็ด
ทับเจ็ดว่าบ้านนั้นเป็นเป็นหมู่เย็นนะอยู่ในนี่เราเรียกนะผมขีดไว้อยู่นี่
และที่อาจารย์เขียนไว้หลวงพี่เขียนไว้อ๋อ
ผมขีดไว้ความนี้ เห็นปะ
ได้ค่ะเดี๋ยวเดี๋ยวมันนี่ไม่ก่อนค่ะหลวงพี่
ครับนี่เลย ผมเรียนไว้อยู่หรอกผมขีดไว้อยู่
นี่นะคะ เป็นความฝันนะคะหลวงพี่นิรุตฝันตองวดหลวงพี่เพิ่งกับ ว่าเพิ่นฝันดีค่ะเนาะค่ะไปที่วัดนะคะหนึ่งเก้าหนึ่งหมู่เจ็ดเนาะค่ะ หลวงพี่ก็ มักมากับมั่นใจเนาะค่ะมั่นใจนี่แหละค่ะ ตามนี้นะคะ เป็นฝันต่องวดเนาะค่ะเดี๋ยวแอดก็จะมาตามต่อให้อีกนะคะสำหรับความฝันของหลวงพี่นิรุตเนาะค่ะ ให้ เอฟ ซี นำไปพิจารณาเบิ่งนะคะต่องวดนะคะ แต่ว่าเราก็ยังไม่เน้นให้ได้เนาะค่ะต้องรอรออีกก่อนนะคะนี่เป็นความฝันต่องวดนะคะของหลวงพี่นิรุตเนาะค่ะ ค่ะสำหรับคลิปนี้แอดก็ขอท่านผู้ชมนะคะใส่วิจารณญาณในการรับชมรับฟังตัวเลขทุกตัวมีสิทธิ์เข้าแล้วก็มีสิทธิ์หลุดเนาะค่ะแอดก็เป็นสื่อกลางในการนำเสนอตัวเลขเพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นคันบ่มักบ่ชอบกับท่านนะคะขอให้ทุกท่านโชคดีเนาะค่ะสวัสดีค่ะ